สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะไปส่งของที่ไปรษณีย์นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าต่างประเทศนะครับ ลูกค้าต่างประเทศมาอุดหนุนเรานะครับ1กล่องนะครับ ตอนนี้เราก็จะกำลังจะเอาพัสดุของลูกค้าต่างประเทศไปส่งที่ไปรษณีย์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะส่งโชว์นะครับ ส่งให้ชมนะครับว่าเราจะส่งยังไงนะครับ ส่วน เรื่องการปิดการขายนะ ก็อยู่ที่เราเนาะเราก็ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ คุยกับลูกค้า หรือถ้าเราไม่เก่งก็ใช้ Google แปลภาษาก็ได้นะครับ แปลภาษาเอาก็ได้นะครับ ก็สามารถขายได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่คุยกันให้รู้เรื่องนะครับ ส่วนเรื่องระบบโอนเงินนะครับ โอนเงินสามารถโอนผ่าน Western Union และ PayPal ได้เลยนะครับ หรือต่างชาติคนไหนนะครับ เขาเก่งๆนะครับ หรือ เขามีเพื่อนที่ไทยเขาก็จะโอนผ่านธนาคารนะครับ หรือถ้าเขาเก่งๆแบบเรื่องธนาคารเขาโอนจากธนาคารต่างประเทศนะครับ เข้ามาทางธนาคารไทยได้เลยนะครับ แต่เรื่องนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่ถ้าง่ายที่สุดก็คือให้เขามีเพื่อนเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็โอนมาหาเราง่ายสุดนะครับ ส่วนเรื่องง่ายกว่านั้นก็คือ PayPal เอ้ยไม่ง่ายกว่า <laughs> ธนาคารง่ายกว่าแต่ก็คือง่ายอีกนิดนึง แต่ไม่ง่ายเยอะเท่าไหร่ PayPal ก็คือเขาจะมีภาษีด้วยนะครับ ถ้าโอนจากต่างประเทศนะครับ ก็จะมีหักภาษีเราก็คิดให้เขานะครับ ประมาณ 5.5% นะครับ สมมติ เขาซื้อไม้เรา 1,000 เขาก็จะเสียภาษีเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็กลายเป็น1,000 กว่าบาทนะครับ1,000 กว่าบาท เราก็เก็บเข้ามา1,000 กว่าบาท ส่วนเรื่องอัตราค่าจัดส่งนะครับ ก็ อยู่ที่น้ำหนักเนาะน้ำหนักแล้วก็ว่า EMS หรือลงทะเบียนนะครับ EMS ก็จะแพงหน่อยนะครับ แต่เรื่องน้ำหนักก็ถ้าเริ่มต้นจริงๆก็ประมาณ180 บาท 150 บาท แต่ที่ผมส่งบ่อยๆก็อยู่ที่ 400-500 นะของผมเป็นไม้กราฟนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บค่าส่งมาแล้ว ส่วนเรื่องที่ง่ายกว่านั้นเลย ไม่ใช่ง่ายก็คือทำได้นะครับ ก็คือ Western Union นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ พามา ถอนเงิน Western Union ด้วยเนาะเดี๋ยวมาทำให้ชมนะครับ เพราะวันนี้ เพิ่ง ซื้อขายครับ ขายให้กับ ลูกค้าครับที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ก็จะมี Western Union นะครับ โอนมาทาง Western Union นะครับ สองเจ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องไปรษณีย์อันนี้ก็คือการแพ็คนะครับ ก็คือแพ็คเหมือนส่งในประเทศไทยเลยนะครับ แต่ก็ safe safe สักหน่อยนึงนะครับ พวกวัสดุการแพ็คนะครับ อาจจะกระแทกเยอะนะครับ แต่ก็คงไม่กระแทกเยอะเท่าไหร่เพราะพัสดุขึ้นเครื่องบินครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้า EMS ก็จะไวนะครับ EMS ก็จะไวถ้าลงทะเบียนก็จะช้าหน่อยประมาณ 15 วันได้นะ บางทีเกินกว่านั้นนะเกือบเดือนเป็นเดือนบางที2 เดือนยังไม่ถึงเลยบางอันนะครับ เดี๋ยวก็ต้องคุยกับลูกค้าต่างชาติว่าเราจะเอาไงดี อาจจะต้องมีเคลมนะครับมีเคลม เพราะว่าอาจจะไม่ได้รับแล้วนะครับ เพราะว่ามันนานไปปกติก็ประมาณไม่เกิน1 เดือนน่าจะถึงแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปถึงไปรษณีย์เดี๋ยวเรามาดู การถอนเงิน Western Union เนาะแล้วก็ค่าจัดส่งนะครับสำหรับ ส่งต่างประเทศกล่องนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ทำการไปรษณีย์นะครับ เรากำลังจะเข้าไปนะครับแต่ว่าก็มีรถออกนะครับเดี๋ยวเรารอก่อน ตอนนี้เราก็เข้ามานะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราถึงแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะเอาพัสดุเข้าไปส่งนะครับ นี่ ทำไมกล้องเป็นยังไง
กล่องเดียว
มีกล่องเดียว
อันนี้คือส่งปกติใช่ไหม
ลงทะเบียนค่ะ
อันนี้ก็คือที่เราส่งกล่องเมื่อกี้นะครับของต่างประเทศนะครับเราส่งไปประเทศมาเลเซียนะครับ มาเลเซีย ทั้งหมดค่าจัดส่งนะครับ378 บาทนะครับ
ขาดทุน
378 บาท น้ำหนักนะครับครึ่งกิโลนะครับ 0.6 ขีดนะครับ 0.6 ขีด376 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู
อ้าว เป็นไรมาแล้วอะ
Western Union กันต่อครับผม อันนี้ก็คือแบบฟอร์ม Western Union นะครับเราก็ เปิดแชทนะครับของลูกค้านะครับเพื่อดูเอกสารนะครับที่ลูกค้าส่งมาให้เรานะครับ ว่าส่งข้อมูลอะไรมาให้เราบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็เปิดดูนะครับ โอเคนะครับตรงตัวเลขตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับเป็นตัวเลขสำคัญนะครับ10 หลักเราต้องเอามาใส่ กรอกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราใส่เลย ต่อมานะครับ เราก็กรอกจำนวนเงินนะครับ ต่อมาเราก็กรอก ประเทศดูตรงไหน <laughs> โอเคหยุดนี้แล้วนะ โอเคนะครับเราก็กรอกชื่อประเทศลงไปเรียบร้อยนะครับประเทศฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็กรอกชื่อที่อยู่ของเรานะครับชื่อผู้รับชื่อต้องตามบัตรประชาชนนะครับที่เราได้ให้กับ ทางลูกค้าของเราไปนะครับเพราะว่าเราต้อง อันนี้คือเอกสารสำคัญนะครับชื่อเรานะครับต้องถูกต้องนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลอื่นๆให้เรียบร้อย สิ่งสำคัญเราก็มาดูตัวเช็คนะครับเลขว่าตรงไหมนะครับ เช็คดูปั๊บปั๊บ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะครับใบนี้
สองสาม
อันนี้เราก็ได้เงินมาแล้วนะครับนี่15 บาท <laughs> ทั้งหมด นี่อันนี้ก็คือที่เรารับมาเมื่อกี้ครับจากต่างประเทศนะครับ ก็เป็นทั้งหมด 30,000 กว่าบาทนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนอันนี้ลูกค้าต่างชาตินะครับจัดหนักไปนะครับ นี่ โอเคนะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาทำให้ชมอีกนะครับการส่งพัสดุนะครับไปต่างประเทศเนาะแล้วก็ถอนเงิน Western Union นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะทำ PayPal ให้ชมบ้างเนาะ PayPal ก็มี PayPal ก็สามารถรับเงินได้ทางโทรศัพท์เลยนะครับโอนเข้าธนาคารเดี๋ยวผมทำให้ดูอันนี้ก็เป็น Western Union เรารับ ทางธนาคารไม่ได้ก็ต้องมารับเองนะครับเรามารับที่ ธนาคารก็ได้หรือที่ไปรษณีย์เราก็ได้นะครับ ถ้าไปที่ธนาคารต้องดู ธนาคารที่มีสัญลักษณ์ Western Union อยู่ข้างหน้าธนาคารเราสามารถเข้าไปรับเงินได้เลยนะครับส่วนถ้าไปรษณีย์ก็รับได้ทุกสาขานะครับไปรับได้เลยนะครับ Western Union ทุกสาขานะ โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย